สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มี ตระกูล KA-BAR นะคะ KA-BAR สองพี่น้อง KA-BAR สองหนุ่มสองสไตล์มาให้ชมกันนะคะ กับมีดไซส์ขนาด เก้า นิ้วนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Big Brother นะคะ กับ บี เค เก้า นะคะ เลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ แอดมินก็เช่นกันค่ะ รักพี่เสียดายน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า สองรุ่นนี้มีความยาวใบมีดเท่ากัน แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ เรามาดูตัวนี้กันก่อนนะคะ Big Brother นะคะ Big Brother ตัวนี้นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ จริงมีดตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อการต่อสู้นะคะ เป็นสไตล์การต่อสู้นะคะ แต่ก็สามารถที่จะใช้งานเป็นงาน Survivor ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี serrate นะคะ serrate ก็จะใช้เวลาแบบเหมือนตัด หรือเลื่อยหรือขูดไม้อะไรแบบนี้นะคะ ตัดเชือกก็จะขาดได้เร็ว หรือเถาวัลย์ไม้ก็จะขาดได้เร็วกว่าใบเรียบนะคะ นะคะ ส่วนคมเขา ก็ให้ดูกันชัดๆนะคะ ใบมีดเขาทำจากเหล็ก หนึ่งศูนย์เก้าห้า เหมือนกันนะคะ ดีไซน์เขาทรงเขาก็จะเป็นทรง fighting เห็นไหมคะ เป็นมีดออกแบบมาเพื่อการต่อสู้นะคะ ตัวนี้ด้ามก็เป็นด้ามหนังอัด นะคะ เสาะร่องตรงนี้เป็นร่องนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้เขาปั๊ม KA-BAR นะคะ ส่วนซองก็จะเป็นซองหนังนะคะ ซองหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ ปั๊มนูนนะคะ KA-BAR นะคะ ล็อกตรงนี้นะคะ ด้านหลังของซอง ตรงนี้ตำแหน่งที่ร้อยสายเข็มขัดนะคะ สำหรับ KA-BAR Big Brother นะคะ เรามาดูกันกับตัว บี เค เก้า นะคะ กับรุ่นนี้นะคะ เป็น KA-BAR เหมือนกันนะคะ บี เค KA-BAR นะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาออกแบบมาสำหรับเป็นมีดดำรงชีพ เป็นมีด Survivor นะคะ thickness ของเขาก็จะหนา ความหนาของใบมีดเขาก็จะหนากว่า KA-BAR นะคะ เห็นไหมคะ ความหนาเขาก็จะหนาแตกต่างกัน แต่ความยาวของใบมีดของเขาเท่ากันนะคะ อยู่ที่ เก้า นิ้วเช่นกันนะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็น full tang นะคะ เป็นเหล็กเส้นเดียวกันทั้งเส้นนะคะ สวยงามค่ะ KA-BAR นี่นะคะ ถ้าว่าอยากจะแต่งนะคะ เขาก็สามารถที่จะแต่งได้นะคะ กับตัว บี เค เก้า นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนสีด้ามได้นะคะ เขาก็จะมีด้ามที่สำหรับแต่งได้นะคะ ตรงนี้ก็จะใช้ตอกใช้ทุบเวลาฉุกเฉินได้ ส่วนรูนี้ก็สำหรับร้อยเชือกผูกนะคะ จะเป็นเชือกพาราคอตแล้วก็มาสานถักเผื่อฉุกเฉินได้ใช้เชือกพาราคอตนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซองไนลอนนะคะ ซองไนลอนเขาก็ค่อนข้างมี option เหมือนกันนะคะ แบบเป็นฟังก์ชันที่ใส่มีดเล็กได้ในนี้นะคะ มีช่องใส่มีดช่องแข็งตรงนี้ ช่องแข็งเล็กเนี้ย ใส่มีดเล็กได้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ fire starter ได้นะคะ แท่งจุดไฟได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบมีดนะคะ ก็มีพลาสติกแข็งอยู่ข้างในนะคะ ก็มีลูกเล่นให้เรานะคะ ตรงนี้ก็ร้อยเชือกผูกกับขากางเกงได้นะคะ ตรงนี้เขาก็มีที่ร้อยเชือกนิดหน่อยนะคะ ค่ะให้ดูด้านหลังซองนะคะ ค่ะ ก็อยู่ที่ชอบแล้วค่ะว่าชอบสไตล์ไหนนะคะ ชอบฟังก์ชันแบบไหนจะใช้งานแบบไหนนะคะ ถ้าแบบเน้นเพื่อการป้องกันตัว เพื่อการต่อสู้ป้องกันตัว พกพาอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็ได้นะคะ จะเป็น Survivor ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็เน้นไปทางงานหนักนะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือแบบเน้นไปทางงานหนักเลยนะคะ กับ บี เค เก้า นะคะ ดำรงชีพฟันไม้ฟันฟืนได้ค่ะเนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมช่อง Survivalthailand นะคะ ไม่อยากพลาดในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเตือนนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณที่ตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการที่จะถ่ายคลิปเอามีดรุ่นใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ลาไปพร้อมกับสองสิงห์ สองเสือสองสิงห์นี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ